ค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวสังขยาถาดกันนะคะ จะมีส่วนผสมอยู่สองส่วนนะคะ ก็เป็นส่วนของข้าว ข้าวแม่ขุนทองตวงไว้อย่างนี้นะคะ ถ้วยตวงมันจะมากับหม้อหุงข้าวอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวสองถ้วยตวงนะคะ ก็จะชั่งได้ประมาณสองร้อยหกสิบห้ากรัมนะคะ เตรียมไว้ค่ะ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องอะไรนะคะ ก็มีน้ำตาล มะพร้าวนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำกะทิค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีไข่เป็ดสี่ฟอง ค่ะ มีน้ำตาล มะพร้าว สองร้อยกรัมนะคะ ก็มีเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ มีกะทิ สองร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกัน นะก็มีใบเตยสำหรับขยำ น้ำตาลกับกะทิค่ะ เตรียมไว้ นี่แม่ขุนทองเตรียมถาดไว้นะคะ ถาดนึ่งนะคะ มันจะ เล็กนะคะ ตัวนี้ พอหม้อนึ่งมันเล็กก็ เจ็ดจุดห้า นิ้วคูณ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ก็ปูด้วยใบตองไว้นะคะ เวลาดึงออกจะได้ง่ายๆนะ ไม่ติด ไม่ติดถาดค่ะ ตัวนี้ก็เอาไม้หนีบผ้าหนีบไว้นะคะ เราก็จะเตรียมตัวที่จะนึ่ง ซึ้งที่จะนึ่ง ข้าวเหนียวไว้นะคะ ตัวนี้เราใส่น้ำซึ้งไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับข้าวก่อนนะคะ ก็แม่ขุนทองต้มน้ำไว้นะคะ ให้เดือด เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเข้าไปเลยนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลย ก็คนนะคะ คนไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็แช่ข้าวไว้นะคะ สักสิบนาที ในหม้อนี้เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ยางข้าวมันออก ค่ะ ให้ ให้ข้าวกระจายตัวอย่าให้เกาะเป็นก้อนนะคะ สูตรนี้ข้าวจะนุ่มมาก นะคะ ก็คนไปแล้วก็แช่ไว้สิบนาทีนะคะ หลังจากแช่ไว้สิบนาทีแล้วนะคะ เราก็มาสงข้าวขึ้นแล้วก็ล้าง ล้างข้าวสักสี่ห้ารอบนะคะ ให้ยางข้าวออก แล้วก็ใส่กระชอนสะเด็ดน้ำไว้ ค่ะ ให้แห้ง หมาดๆนะ พอแห้งแล้วค่อยมาใส่ถาด แล้วก็โรยหน้ากะทิไป ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของกะทินะคะ ที่ราดข้าวที่ นึ่งกับข้าวของเรานะคะ ใส่ กะทิลงไปนะคะ นี้แม่ขุนทองใช้กะทิกล่องนะคะ ถ้าเราใช้กะทิสดก็จะหอมอร่อยกว่านี้นะ อันนี้เราทำ ของเราทานเอง บ้านๆนะคะ ก็มีเกลือไปนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ใส่ใบเตยลงไปขยำ ให้หอมๆนิดนึง น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ เราก็จะเอา กะทิมากรองนะคะ ใส่กระป๋องตัวเดิมนะคะตัวนี้ ค่ะเราได้กรองกะทิส่วนที่จะนึ่งกับข้าวได้แล้วนะคะ ตัวนี้กรองไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของสังขยานะคะ ก็จะใส่ไข่ไปไข่เป็ดนะคะสี่ฟองแม่ขุนทองจะทยอยใส่ถ้วยทีละฟองนะคะ เผื่อใบไหนมันเสีย เราก็จะได้ไม่ต้องเสียไข่ตัวนั้นไปนะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลมะพร้าวลงไป พวกนี้เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เพิ่ม ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยกว่า นะคะ ปริมาณมันไม่ตายตัวนะคะสำหรับรสชาติ ไม่ว่าน้ำตาลหรือเกลือนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ใบเตยลงไปขยำ ค่ะ เราจะยังไม่ใส่กะทินะคะ เดี๋ยวให้ทุกอย่างละลายเข้ากันก่อน น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ก็เริ่มเป็นฟองๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกรองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็ได้ข้าวมาแล้วนะคะ ล้างไปสี่รอบนะคะ หลังจากแช่น้ำร้อนแล้ว สิบนาทีนะคะ ล้างไปสี่รอบน้ำก็ใสเลย ค่ะ ก็วางให้สะเด็ดน้ำนะคะ ตอนนี้แม่ขุนทองกำลังช้อนฟองของกะทิที่เราเตรียมที่จะใส่ข้าว นะคะ ช้อนฟองออกนิดนึงค่ะ ค่ะค่อยๆ อันนี้ได้แล้วนะคะ เหลือส่วนของสังขยานะคะน่าจะได้เรียบๆนิดนึงนะคะ ช้อนฟองออก ค่ะมีฟอง ค่ะเดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะเดี๋ยวใส่ข้าวเหนียวไปเลยนะคะ ก็เกลี่ยให้เข้ามุมนะคะให้เรียบๆ ทุกมุมเลยนะคะ นะคะเกลี่ยเรียบแล้วนะคะเราก็จะเทน้ำกะทิลงไป ค่อยๆเทไปนะ ปิดเตานะคะ ปรับไฟเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนึ่งค่ะเรานึ่งข้าวเหนียวมาได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาให้ข้าวเหนียวคลายตัวนิดนึง ค่ะให้คลายความร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราค่อยหยอด ตัวสังขยาลงไป ค่ะแล้วก็พักข้าวให้อุบตัวนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ ตั้งลังถึงนะคะ เดี๋ยวใส่ไข่ลงไปเลยนะคะใส่ส่วนของสังขยาค่อยๆใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราจะนึ่งต่อสัก สามสิบนาทีนะคะ ตัวนี้ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวสามสิบนาทีเรามาเจอกันค่ะ ค่ะก็นึ่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะครบสามสิบนาทีแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะใส่ตะแกรงไว้ก็เอาออกมาพักบนตะแกรงนะคะให้มันเย็นตัวนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะเราก็ตัดข้าวเหนียวสังขยา มาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมันเย็นตัวแล้วนะคะเราก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ น่ารับประทานเลยนะคะลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ